สุภาษิตสอนหญิง เรื่องการพูด จะพูดจาปราศรัยกับใครนั้น อย่าตะขันตะคอกให้เคืองหู ไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกู คนจะลู่ลวงลามไม่ขามใจ แม้จะเรียนวิชาทางค้าขาย อย่าปากร้ายพูดจาอัชฌาสัย จึงซื้อง่ายขายดีมีกำไร ด้วยเขาไม่เคืองจิตระอิดระอา เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหาง แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ